โอเคมาเรามาเปิดกาชากันดีกว่านะเราว่าก็จะมีประมาณเอ่อ ไม่ถึงตอนนี้ประมาณน่าจะ หกสิบกว่าโลทุกคนหรือไม่ก็ห้าสิบโลนะโอเคเรามาเปิดกันดีกว่านะครับผมอ่ะคลิปนี้อาจจะเร็วไปนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมเองก็ฟาร์มดองมาครับผมมาดูกันว่า yelan นะครับผมจะหลุดไม่หลุดนะครับผมมาเรามาเริ่มกันดีกว่า มาผมขอให้เปิดนะ โอเค ผมผมก็อยากได้ซิงคิวด้วยนะครับผมเพราะว่าจะเอาบทกลุ่มดาวไว้นะเอาสัก ซี สองด้วยให้มันแบบลดต้านน้ำอ่าให้มันแบบโดนติดน้ำมากขึ้นอุ้ยสวยครับผมออกเลย ดีมากโอเค อ่า คือนี่จะเป็นการเปิดนะครับผมไม่รู้ว่าครั้งแรกของผมเลยนะเพราะว่าผมเองก็ถือว่าไม่เคยทำคลิปเปิดกาชา Genshin เลยนะก็ถือว่าครั้งแรกนะด่วนๆกันไป มาพันสี่ครับ ไปกันทุกคนเดี๋ยวถ้าผมเปิดคลิปเออเรียกไงเปิดกาชาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะผมเองก็ จะไปนะครับผมเก็บ Primogem ยาวๆนะผมเพื่อเปิดตู้ต่อไปนะครับผมมาดูกันว่าตู้ต่อไปมีตัวอะไรน่าสนใจนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมก็จะเปิดเรื่อยๆเลยอย่างละหนึ่งทองนะครับผมอ่ะผมมีสถิติครับผมว่าถ้าผมเปิดได้ตู้ทองเรื่อยๆครับผมโดยไม่หลุดเลทนะครับผมผมจะแบบภูมิใจตัวเองมากเพราะว่าผมไม่หลุดมาสี่ครั้งแล้วครับผมอ่ะมาดูว่ารอบที่ห้าจะหลุดหรือไม่หลุดนะทุกคนอ่ะ โอเคผมขอแลกแต้มแล้วกันอ่ะใช้ไปเลยให้หมด โอเคครับ เท่าไหร่อ่ะ โอเคทองโอ้ยอาวุธ แหม่เสียดาย มาคุณผู้ชมรอบสุดท้ายนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมไม่ออกโอเคเดี๋ยวผมคิดว่าน่าไปหาทรัพยากรเพิ่มทุกคนผมขอเวลาคุณผู้ชมไปหาเพิ่มแป๊บนึงนะครับผมอ่ะสักครู่นะครับ โอเคครับผู้ชมเรากลับมาต่อกันดีกว่านะครับผมนะว่าผมเองก็ไปฟาร์มมาเพิ่มนะครับผมอ่า quest รายวันนะครับผมอืมเดี๋ยวมาดูกันว่าโอเคคุณผู้ชมอู้กระตุกมากเลยอู้ เพราะว่าเหมือนมันกระตุกไปอ่ะตอนเวลาผมอัดคลิปแล้วแบบปรับ เออกราฟิกสูงๆเนี่ยมันเหมือนจะไม่ค่อยได้นะผมคิดว่าผมต้องไปอัพคอมเพิ่มแล้วอ่ะ คุณผู้ชมอันนี้อาจจะกระตุกนิดนึงก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับผม โอเคผมขอเดินไปที่จุด yelan ที่แบบเราเจอเธอครั้งแรกแล้วกันนะมา โอเคน่าจะแถวนี้แหละนะโอเค โคตรกระตุกเลย <laughs> สงสัยต้องปรับกราฟิกแบบแค่สูงและสูงมากไม่ได้แล้วโอเค มาคุณผู้ชม อันนี้เปิดไปประมาณน่าจะเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าโลนะครับผมโอเคเราจะเปิดอีกสามครั้งนะครับผมแน่นอนว่าโอกาสได้ก็จะสูงขึ้นนะ โอเคโลที่เจ็ดสิบห้าไม่ออกนะครับผม อ่าต่อไปน่าจะโลที่เจ็ดสิบหกกันนะเดี๋ยวดูว่าออกไม่ออกนะครับผม โอเคเจ็ดสิบหก ออกไม่ออกอ่ะอุ้ยออกแล้วครับผม ขอดูว่าตัวอะไรนะ yelan ไหม สวยครับผม โมดูเลต yes โอเคคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ครับผมขอไปแล้วบ๊ายบายเจอกันครับผมหวังว่าทุกคนจะสนุกสนานไปนะครับผมโอเคบ๊ายบายเจอกันครับไปแล้วบ๊ายบาย Genshin Impact เจอกันรอบหน้า